เล่นไปเพราะถ้าเจอคุณเจอคนขับรถบรรทุกพ่วงคนนี้เขาไม่ให้แตรสามช่าไม่พอเขาจะให้ลูกปืนคุณสองคน
เออ ยังไง มันหัวร้อนขนาดนี้เหรอ
ระวังตายหมู่นะดิฉันต้องวิ่งออกจากวงเลยนะเอาไปดูในค่ะวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะ
เออ
โอ้ยตายแล้วนะคะคุณผู้ชมคะนี่คลิปวงจรปิดค่ะเปิดเผยเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพแต่ได้ยินเสียงไหม
ตายตาย แป๊กแป๊กแป๊ก
แป๊กแป๊กแป๊กขึ้นมาเสียงปืนนะคุณผู้ชมดังขึ้นหลายนัดแล้วก็มีเสียงโวยวายด่าทอกันค่ะปรากฏเหตุการณ์นี้คุณคิดดูเกิดขึ้นที่หมู่บ้านนี้ช่างเหมาะกับเหตุการณ์ชื่อหมู่บ้านสะเดาเดือดโอ้โหเดือดจริงๆ
เออ ครับ
ที่ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมภาพไม่เห็นแต่เราได้ยินเสียงชัดเจนเลยไปถามชาวบ้านหลายคนนี่เขาไปถ่ายกันเลยนี่ไปเก็บกระสุนที่ตกอยู่ตามพื้นนะคะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นเขาไปกันตั้ง10 กว่าคนนะกลับจากงานเลี้ยงมานั่งคุยกันตรงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะก่อนจะข้ามถนนไปปัสสาวะเสร็จก็มีรถบรรทุกพ่วงขับผ่านมากลุ่มวัยรุ่นเขาก็เลยส่งสัญญาณมือขอแตรสามช่านะคะซึ่งปกติเนี่ยพี่ที่ขับรถบรรทุกเขาก็จะบีบแตรให้ถูกมาให้จังหวะสามช่าเพราะว่าถือเป็นมิตรภาพระหว่างทางอะเนาะระหว่างนั้นปรากฏวัยรุ่นคงคุยกันเสียงดังนะคะคนขับอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าโดนตะโกนด่า
เออ
ก็เลยขับรถบรรทุกกลับไปบ้านคือเสร็จแล้วขับย้อนกลับไม่ใช่ว่าให้ตอนนั้นเลยนะขับกลับไปบ้านแล้วขับย้อนมาวนพักหนึ่งแล้วเล็งเป้ากระหน่ำยิงหมดแม็กเลย แล้วก็เร่งเครื่องหนีไปค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ค่ะไปเจอกับชาวบ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุก็คือคุณพี่รัตนาดีบัวอายุ 45 ปีพี่รัตนาแกเล่าบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องแกกำลังนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปัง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 15 นัดค่ะคุณผู้ชมแกก็เรียกแฟนออกมาดูตอนแรกแกบอกแกเห็นรถเก๋งลูกชายโดนยิงไป2 นัดพอเช้ามาดูอีกทีปรากฏตรงหน้าต่างบ้านมีรอยกระสุนเจาะอีก1 นัดค่ะซึ่งก็ตรงกับจุดที่น้าชายนอนอยู่อีกต่างหากคือถ้าวิถีกระสุนมาต่ำกว่านี้น้าชายไม่รอดแน่ค่ะลักษณะเหมือนยิงสาดกระสุนมาแบบไม่สนใจใครเลยค่ะถ้าเข้าเป้าทุกนัดเนี่ยพี่แกบอกตายหมดแน่ค่ะไปฟังหน่อยค่ะ
กำลังนอนอยู่
อืม
แล้วได้ยินเสียงปืนอะ ปังปังปังก็เลยให้แฟนออกมาดู
อืม
ทีนี้ก็ ออกมาดูอีกทีก็ตอนแรกเห็นแต่แค่รถกระบะลูกชายรถเก๋งลูกชาย
อืม
โดนแล้วพอลาเช้าขึ้นมาก็ถึงจะเห็นว่าหน้าต่างด้วย
โอ้หน้าต่างโดนด้วย
จ้ะแล้วเข้าทะลุข้างในและน้านอนอยู่ตรงเนี้ยอีกหน่อยเดียวอะ
เกือบโดน
ถ้าต่ำอีกหน่อยก็น้าก็คงแต่เดี๋ยวแย่ไม่รอด
อืม
คือนี่ดูสภาพรถสิคะที่โดนไป2นัดนะ
อืม
กำแพงอีกนะเบื้องต้นตำรวจก็เลยเก็บหลักฐานปลอกกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุแล้วบอกเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีค่ะเพื่อจะตามจับตัวต่อไปนี่ดูสิกระจกไปหมดนะ
เนี่ย เออเนาะ
แล้วเมื่อกี้นี่ที่พื้นที่เขาไปส่องดูแล้วมีวงกลมๆของตำรวจเพราะว่าต้องไปวางอยู่บนลูกกระสุนปลอกกระสุนที่ตกใช่ไหมเพียบเลยอ่ะ
อืม 15 นัด
เออ
15นัด
แทนที่จะเป็นแป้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 นก็เป็นปัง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 
เออ15นัดเลยเนาะ
15 นี่ดูสิดูสภาพ
ค่ะ
อืม
อันตราย
แต่เมื่อกี้ผมชอบลูกคู่ผมมากเลยนะ
เอาอีกไหม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8